สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ พบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดมารีวิวให้ชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็ยังเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับเป็น 4 ประตูนะครับรุ่น XLT นะครับมีจำหน่ายนะครับทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดา 857,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้ 92,000 บาทนะครับ มานะครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ลูกค้านะครับเลือกสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับตัวนี้นะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับเป็นสี two-tone นะครับสัญลักษณ์นะครับก็เลือกเป็นม้ามัสแตงนะครับแต่อันนี้ลูกค้าเลือกสัญลักษณ์เป็นสีแดงนั่นเองม้าแดงนั่นเองนะครับ อะคริลิกนะครับติดที่ฝากระโปรงเพิ่มเติมนะครับคำว่า Ranger นะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้รับนะครับกับตัวสกู๊ปนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้ากระเถิบลงมานะครับก็ชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับฟอนต์ตัวอักษรนะครับก็เลือกเป็นดำขอบแดงนะครับนี่เข้ากันมากๆเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับชายกันชนคันนี้เลือกเป็นสีเงินนะครับ ติดตั้งนะครับครอบไฟหน้านะครับ นี่แล้วก็ใส่วงแหวนนะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับ คีบมัสแตง3คีบไฟวิ่งกลางวันนะครับอันนี้ก็ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ตอนเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับข้างขวาเนี่ยแบบนี้นะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเปิดไฟขับปกตินะครับ ก็ทำให้ดูนะ ซุ้มล้อนะครับก็ขนาด6นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับตัวหมุดตัวนี้เจาะแค่ตัวซุ้มล้อนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ล้อแม็กนะครับนี่แม็กคันนี้นะครับก็ใส่เป็นแม็กคอสมิกนะครับนี่ครับเดวิลนะจับคู่กับยางมอนสเตอร์ AT3 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นขนาด18นิ้วนะ แก้มนะครับเดิมเป็นโครเมียมนะครับเราก็ครอบเป็นสีดำด้านเข้าไป 2.26 ออโต้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองถ้าเป็น manual มันจะเขียนคำว่า6 speed นะ กันศาสตร์นะครับกันศาสตร์แท้นะครับ4ชิ้น เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะ เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ก็ให้ดูอีกฝั่งนะครับ อันนี้ดูมุม ก่อนนี่ ล้อก็จะแบบออกมาล้นๆนิดนึงนะครับกำลังสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับ นี่ถ้าเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้ ใส่ข้อฝาท้ายนะครับโลโก้ฟอร์ดนะอันนี้เลือกแบบสีดำด้านนะครับแล้วก็เว้าโลโก้นะครับจะได้แบบเด่นๆนะครับ ใส่กันชนเหล็กนะครับของ Outlander นะห่วงโอเมก้าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดง เดี๋ยวมามุมนี้ก็ให้ดูนะครับเรื่องของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสามารถเลือกลายได้เยอะแยะนะครับแล้วก็สีสติกเกอร์ก็เลือกได้นะครับแบบก็มีให้เลือกนะครับหรือจะออกแบบเองก็ได้นะครับก็ยินดีเลยนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นนะครับ Ford Ranger Ford Everest นะครับโฉมที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับหรือเป็นตัว Next Gen นะครับก็โทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาพูดคุยในเบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้ก็ได้นะครับยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะมีรถ Ford สวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ